เขาชงดีอยู่นะแต่ว่า
เหรอใช้มือดำ
ฝาน่ะมันสูงแล้วหลอดน่ะมันสั้น
นี่อยาก
รสชาติเนี้ยกำลังดี
รู้อะไรให้ถามคนนี้รู้หมด
เออป้าแกงพูดให้ฟังอยู่แต่ไม่ได้ว่าละเอียดหรอกพูดมา
กาแฟดำใส่มะนาวอร่อยนะกบทำไมไม่ชอบมะนาววะแก
ก็กินตอนเช้าอยู่ทุกวันแต่นี่ฉันไม่ชอบกินกาแฟทีนวันตอนเช้า
ตอนเช้า เออไม่ใช่เออไม่ใช่ถ้าใส่มะนาวอร่อ่ยนะเนาะบีบมะนาว
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบกินอยู กินแล้วไม่ต้องบอกรู้อยู่
กินแล้วรู้แล้วว่ากินแล้วอ่ะแต่คุยให้ฟังว่ากิน
กินมาตั้งชาติหนึ่งแล้ว ก็นั่นแหละ
ถ้าบีบมะนาวใส่แล้วมันอร่อย
ทีนี้
เปิด
ไหนไปเอาถ่านไง
เปิด Google ดูดิเขาห่อยังไงเอามาเอาตะเกียบเดียวเรียบ
เมื่อกี้
เออไอ้แหววมันทำอยู่ใช้ตะเกียบทำไม่เป็น
ฝรั่งมาบอกอยู่ แต่ว่าเราถนัดแบบ
เออถนัดไม่ใช่เอาง่ายๆนี่แหละ
เอาแค่ เอาที่สบายใจ <laughs> เอาที่สบายใจ
เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ
อย่าไปทาเยอะน้ำอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันลวกกันไม่สุก
หาแต่ข้างนอก
อืมเขาให้แบนๆหมูอะ
ไม่สุกจริงนะทาน้ำเยอะไม่สุกจริง
ให้บีแบนๆอ๋อ
ของเจ๊ติ๋มมันมีแต่น้ำดูดิ
แข็งด้านเลยนะดัดแป้งดิบเลยนะ
นั่น มาเอาใส่จุ่มเดียวก็พอ
นิดเดียวแต่นิดเดียว
ก็ยังว่าป้ายแค่ริมริมทำไมมีแต่น้ำเนี่ย
ริมนิดเดียว เดี๋ยวพอไปต้มแล้วมันเจอน้ำดิบแข็งเลยนะไม่สุกเลยนะ
โอ้ย
อืมต้องมีเทคนิค
เนี่ยช่วงพับอย่างเงี้ยไม่ต้องเตะเนี่ยเตะแค่อย่างนี้นี่ปลายนี่นี่ ให้มันอยู่แค่นี้เอง
ดิบก็กินดิบไปอะไรอ่ะ ก็มันไม่สุกเนาะ
ทำไมของเจ๊ติ๋มมีแต่น้ำ <laughs> ชนกัน
เอา มาใหม่ ออกไปรอดเลย
ตำกัน อิ่มยัง
เขาเอาอะไรมาเปล่า อ๋อมันส้มเนจิม
เอาของมาทำบุญเหรออ๋อ
เห็นลูกเขากลับก็
เออวันนี้แดดออกไม่ได้ซักผ้าไว้เมื่อเช้าก็ไม่คิดว่ามันจะออกนะ
ตักไว้แต่ว่าตักในร่ม ไม่ได้ตักกลางแจ้ง
เมื่อวานป้าทวมเขาก็ซักให้ ไม่เรียกมันมามันคงไม่มาหรอกลูกค่อยบอกแม่บอกขนมวางอยู่หน้าบ้านนอนเล่นกันอยู่นั่นแหละ
มันให้เบอร์ไว้นี่วานนี่เบอร์อะไรวะ
เบอร์ใคร เบอร์หลาน
โอ้ชื่อภาษาอังกฤษกู
เบอร์ใคร บีมอะ
มันลายขึ้นอยู่
ไลน์อนวัตภาษาอังกฤษ มันทำกู้ภัยมันทำงานมันใช้แต่ภาษาอังกฤษชื่อมัน ถ้ามันได้เรียนหนังสือภาษาอังกฤษมันไม่ตกหรอกบีม ไม่ได้เรียนแล้ว
แบบ
ทำงานแล้วเลิกเรียน
บริษัทดีว่ะให้ ยืมตังค์มาก่อน
ตังทำงานได้กี่วันไม่รู้เบิกมาหมดเลยเจ้าคิดเดือนสิ้นเดือนนี้จะมีเงินจ่ายค่างวดรถไหม
ก็ดี ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
จิ้มโทรศัพท์เบิ่งดูใส่กระโปรงมาขากระไรพออยู่
มันถึงแอบอยู่
ขาใส่ขาสั้นได้ไหมบ่งึดบ่ต้องแคใส่โลด เมื่อก็ได้ไปร้านพยาบาลเนาะขาดำๆสิไว้ใจได้กะถ่ายใส่เกงขาสั้นขาไม่ได้ขาวเหมือนป้าติ๋ม เราไม่ได้ขาว ขาดำดำ ลายต่างหาก <laughs> เวลาหน้าหนาวอะเป็นไหม
ว่ามีหมูขยำส้มให้กินบ้างวะเนาะ
ขา
ฮะ
พูด
แตกเป็นลายงูเลย
มัน เขาพูดว่า ถ้าเขาพูดไม่ถูกใจนะมึงกลับบ้านเลยนะนี่งานใคร
เออตอนงานแม่มันทะเลาะกับแอนไง
จำ เออจำได้ไหม
หนีกลับไปเลย
เออพูดไม่ถูกใจ
ไม่ใช่นะ เขาไม่ทำหมูขยำส้มให้กินมั้ง
ฮะ
เขาพูดไม่ถูกใจมันนี่กลับบ้านเลยนะไม่มาเลยนะ
ขยันอะไรให้กินนะ
หมูขยำส้ม
หมูขยำส้ม
ถ้าเป็นอีสานนะป่านนี้ก็ย่ำกันแล้ว
เขาเรียกแหนมหมู
นะ
ไม่ใช่หมูขยำส้มเหมือนหมูป้านะ
เป็น เออ
อ๋อ
ถ้าเป็นชาวบ้านป่านนี้เขาก็ย่ำเขาลาบก็สนุกหน้าแล้วป่านนี้
เออนี่ไม่เห็นมีหาย
อันนั้นเขาทำเลี้ยงคนที่มาช่วยทำงานมาช่วยสับหมูมาช่วยหั่นหมูเอาไว้
เลี้ยงเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่รู้ละ
มาช่วยหั่นหมูเอาไว้ผัดไว้ต้มนี่แหละ
กินอย่างเดียว
แล้วพ่อครัวจะทำกินกันเอง
เออ ถ้าหมูมาตับหายไปไหนแล้ว
เออฆ่าหมู
เออตับหายเครื่องในหายไปเลย
ฆ่าหมูย่างหมูกัน
เขา
แล้วเขาจะล้มหมูล้มวัวเนาะ
เออเขาเผากินที่นู่นเลยที่ฆ่าเลย หมาไม่ถึงเขามาแต่ฆ่าก็ กระดูกแค่นั้นแหละของนู่นเผากินเลย สุกหน่อยสุกหน่อยกิน เสียงไกลๆมันดังไหม จวบ เสียงไกลๆมันดึงมันดูไหม ดึงดูไหม
ได้ยินแต่ไม่ชัด
อันนี้ยังถ่ายอยู่แล้วน่ะ
ไป
ถ้าอยู่
ยังไม่ stop เหรอ
ยังไม่พอนะสิ
ไม่พอนาทีเลยนะ
ยังน้อยสักห้ามันไม่ถึง
ก็ตอนงานอะไรอ๋อที่ลุงดูกับลุงจิมบนรถอันรถน้ำศพทีนี้ มันถ่ายนานจังเลยวะเนาะ11 นาทีเนาะ
มันมีแล้วนะรายได้แต่มันยังไม่พอที่จะหอมได้ ตอนนี้
เห็นไหมไอ้พี่ลุงจุ๋มที่เขาเป็นในหน้า TikTok กันนะว่าโอ้ยเดือนหนึ่งเขาคิดเป็นเงินไทยตั้ง29,000 30,000อันนี้คือไม่ใช่หรอก ถ้าแบบนั้นมันก็ต้องมีเวลาทำนะถ้าเราภาษาอย่างเราไปมันก็ไม่ได้จ้ะ
เขาเก่าเขา เออ บางคนมันไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศลาวเนี่ย ไปถ่ายตามตลาดตามอะไรเนี่ยยอดวิวมันขึ้นวูบวูบ
มัน ต้องมีคลิปลงตลอด
ใช่
เนาะ
เราไม่ได้อลังการเหมือนเขา
แล้วเราไม่ได้ไปไหนมาไหนดูขนาดนั้นมันจะไปมีคลิปลงได้ไง
ใช่ บางคนไทยไปถนนก็มี
ปากแดงๆสิไว้ใจได้กา
เอ้า
ไปกำแพงเพิ่งกลับมาเมื่
เออกำลังว่าก็เอ็มวันนั้นเอ็มบอก กลับมาเมื่อไหร่กำลังจะถาม
อดึกแล้วตีกว่าแล้วกว่าจะมาถึง
เมื่อคืนนะ
ใช่
อืม
เจ๊ติ๋มเจ๊ติ๋มอย่าอุปูสิเขาบอกว่าเดี๋ยวหมูไม่สุกให้เปเป
อืมมันกระสุกเหมือนกันแหละมันไม่ไอ้นั่น
ถ้าหมูเป็นก้อนเดี๋ยวไม่สุกเขาว่ากันนะ
ก็เนี่ยตอนนี้
เทคนิคการทำไม่เหมือนกัน
คนนี้คือใคร
อันนี้เส้นนะ
ฮะ
ไอ้นึงไอ้นึง
โป่ง
ไม่พี่โป่งรู้จักนี่คนนี้เนี่ยใคร
เมีย ไอ้นึงเมียเอ็ม
เมียเมียเอ็ม
เอ็มที่ว่าตอนนั้น
เอ็มยีเฟืองไง
อ๋อที่เอา แล้วที่ว่าเมียที่เก๋อะไรที่เป็นลูกคนนั้นตายไปแล้วใช่ไหมที่ว่าเป็นโรคไตอ่ะ
อืม
เอาเขา